สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่ที่วัดหลวงพี่นิรนามนี่แหละค่ะ ในตอนเช้าของวันที่15มีนานี่แหละค่ะ ในวันใกล้หวยออก พี่น้องเพิ่นก็มาหลายหม่องหลายที่ อยู่ทุกจุดของวัดของฮ่มไม้ล่ะค่ะ เพิ่นก็มาเรื่อยๆ เดี๋ยวตามไปชมไปพบกับหลวงพี่ ไปคุยกับหลวงพี่นะคะ
อืม
ได้22 ล้าน
อืม
เว้าอยู่ในโบสถ์
ได้ยิน2 ล้าน
เดี๋ยว
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับโอ้ยนี่แกมันสายบุญ
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ <laughs> จะแม่นดวงเข้ากันคักเนาะบาดนี้ <laughs> เจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะ
ไปหม้องใด ก็เจอกันนี่มาเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
ไม่มาถวายพระอาจารย์
อ๋อ
เอาดอกดาวเรือง
ฝันดีไปฝันดีไปบัดนี้ซื้อหวยซื้อเบอร์ไปแล้ว
อันฟันกะ ฟันว่าครู่บ่ายางน้ำหนาแล้วพายางน้ำหนาเนาะคือไปงานแต่งงานแต่งหยังคือจังพระเพิ่นแห่เจ้าสาวมาแห่เจ้าบ่าวมามาพ้อกันบัดนี้
อ๋อ
บ้านนี้เพิ่นเลยแห่ไปเรือนเจ้าสาว
อืม
แห่ขึ้นมาย่างนำหน้า ตัวผมคือเป็นจั่งซี้ว่าซั่นก็เลยไปสอนสู่ผู้เฒ่าฟังอยู่วัดไปแกงหันมื้อวันศีล
อืม เออเพิ่นว่าจั่งใดบัด
จ้า
เพิ่นก็เลยว่ามันก็ดีตัวฝันว่าพระย่างนำหน้า
อืมแสดงว่ามีโชค
เพิ่นว่าพระนี่สิส่ำของรักสมรักษาเรา
มีโชค
เออสิแม่นของรักษาเออแม่นอยู่ได้ยินเพิ่นเว้าจั่งซั้น
ก็เว้าไป คนหลายหลาย
อืม
ฝันเห็น
คนหลายๆแสดงว่าเลขเราเข้าตัวนี้
หวยก่อนสิไปงานแต่งเขาไปเหยียบขี้หมาถอดเกิบ <laughs> ในความฝันน่ะ
<laughs>
โอ้ในฝัน
จ้า
แม่น
ว่าแสดงว่าถือคักแล้วเนี่ย
โอ้ยเย็นนาวาเนาะ
ตัวใดตัวใดที่จัดไว้แล้ว
โอ้ก็เลยนำพระอาจารย์เพิ่นหั้นแหล้ว
อืม
นำพระอาจารย์เพิ่น ก็สิว่าแต่ว่าเมื่อวานนี่เพิ่นเห็นนั่นแม่ใหญ่อันนั้นลงคลิปเมื่อวาน โอ้ยเจ้าของคลิปอยู่บ้านเนาะ
อา
ล้างโป่งบ่มีหยังผู้ใดก็แล่นผ่านได้คิดในใจ
เออๆๆอยู่ไสเอิ้น
อืม นี่เด้อยู่
เออ
อ๋ออยู่นี่ติอันแม่น
เออทางหลัง นี่นะผู้นี้นะ
อืม
อือๆ
ผู้ยายนี่นะ
อืม
ก็เลยว่าล้างโป่งล้างบ่มีแนวกำบังอิหยังผู้ใดก็แล่นกายพุดกายพุดซั้นดอก
อืม
อืม
ว่า เจ้าของก็เลยว่าโอ๊ย เว้าก็ได้หวา
อืม
<chuckles>
ก็เลยบ่อยากเว้า
ครับครับ
อืม จ้ะบ่เป็นหยัง <laughs> ได้แวบเข้าไปหา
อะฮะ
เขาไปอยู่
ดอน ไปแล้วบ่คนหลายบ่
วันนี้ปู่ตาเลาไปนั่นตัวปู่อั่นปู่เลาลงไปอั่นพาเพิ่นไปอั่นอิหยังเกาะพาเพิ่นไป
ในเกาะแก้วบ่
เพิ่นมาแก้บนนะโอ้เพิ่นมาบน อีนางนั่นแหล้วมาอีนางที่ว่าปู่
โอ้จ้ะ
ที่ว่าเป็นน้องอัน
โอ้ที่หมู่บ้านนี่ที่มา
แม่นที่ว่าเป็นน้องอันปู่ผาแดงบ่
โอ้อีนาง
เออๆ
อีนางนั่นพาเพิ่นมาบาปู่ตาก็เลยพาลงไป
ลงไปดอนปู่
แม่นลงไปดอนปู่ตา
จ้ะ จ้ะ
เลยพาลงไปก็เลย
อ๋อครับ
มื้อเช้านี้เห็นบ่
ไปมื้อเช้านี่ไปก่อนมานี่ล่ะ
โอ้มีคน
อืม
ไป
หลายบ่มีคนเข้าไปหลายบ่
หลายอยู่
อ๋อ
หลายอยู่เดะ
สิแวะไปพุ่นอยู่จักหน่อย
จ้ะ
บ่แม่นว่าบ่หลาย
หลายอยู่ติ
ออกจากหั้นแล้วก็พากันไปสร้างถ้ำ
จ้ะ
ออกไปจั่งว่าเพิ่นหั้นฝันว่าได้มาแล้วว่าซั้น บ่อยากเว้าดอกว่าซั้นเพิ่นว่าซั้นล่ะลูก
เพิ่นมาเห็นก่อนแล้วบาดไปเห็นแล้ว
ในความฝัน
ในความฝันน่ะ
อ๋อ
ว่าฝันว่าได้มาแล้ว
โอ
ผู้ใดผู้ที่เล่าที่มีเส้นที่เคยมานั่นบ่หรือผู้ใด
้
บ่
ผู้ใหม่บ่
อันมานำกันเสื้อขาวๆผู้น้อยๆหั้นแหม
เออ
อืม
ผู้น้อยๆมานำ
ฝันเห็นก่อนแล้วติ
ฝันเห็นก่อน
ฝันว่าได้มาแล้วฝันมาได้มาแต่โดนแล้วบัดนี้ก็เลยมื้อนี้ก็เลยพามามาแล้วก็เลยว่าไปสิพาไปเบิ่งสร้างถ้ำว่าซั้น
เออ
อืม
พอแต่ไปฮอดเพิ่นเลยว่า ฝันว่าได้มาแล้วโอ๊ยบ่อยากเว้าดอกเว้าออกมาโลดก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
อืม
เพิ่นก็เลยเว้าว่าเพิ่นมาเคยไม่มาแล้วในความฝันมื้อนี้ก็เลยได้มาว่าซั้น
อืมจิตมาแล้ว
แม่นว่าได้มาแล้วคือจั่งมาไปวัดกุดแห่ก็ฝันว่าได้ไปแล้วเดะ
จ้ะ
เออ
ฝันว่าได้ไปก่อนตื่นเช้าก็มาก็มาก็ไปเลยเดะคนผู้นี้
อืม
เนี่ยมานำกันน่ะอยู่ไสบุนี่อยู่แก่ใดบุ
อ๋อเลาก็คักเติบเนาะ
เรามีจิตสัมผัสตัวนี้
อืม
ไสล่ะ
ครับ
จ้ะ
ไปไหว้เพิ่นจั่ง
อืมครับๆๆเอาเชิญๆขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้า อ้าวค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเลขน่ะมื้อวานนี่เห็นสุดท้ายแม่นบ่ที่ปู่จ้ำเลาออกแม่นบ่
จ้า
เออๆ
เห็น95 39 30แม่นบ่
อืม
จ้า
นั่นล่ะ มื้อนั้นมาถวายต้นเงินหั้น เลยอธิษฐานกับปู่ว่าให้ไปเปิดหูเปิดตาลูกหลานแหน่เด้อคันลูกหลาน
อืม
ถูกคันลูกปู่ให้อีกปู่ก็สิมาเฮ็ดมาสร้างนำแม่นบ่
จ้า
ขึ้นไปมื้อนั้น ข้อยก็ไปเห็น93กับ05เดะมื้อนั้นที่เจ้าถามข้อยมักเลขแล้วข้อยไปเห็น 05ข้อยเมือบ้านข้อยมาซื้อไว้เดะหั้น
เออแม่นๆๆเออ
อืมได้ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว200คูณ200พู้นแหล้ว
จ้า
คันถูกก็200,000นั่นน่ะ
ครับๆ
อืม
เลข
9305โอ้สาธุขอให้โชคให้หมานเด้อสิได้
93กับ 05
โอ
มา
ว่าสิว่าเห็น
้ย
ทำบุญนำกัน
ปู่ตาออกมื้อวานนี่เอ้าเห็นปู่ออกมื้อวานนี่เอาเลขซุมนี้มารอบสุดท้ายว่าซั้น
เอ้า มาสุดท้ายเพิ่นเห็นอยู่เพิ่นเห็นมื้อ
เห็นเมื่อวานเนี่ย
ครับๆๆ
วานนี้จ้า ให้โชคดีเด้อค่ะ
อืม
จ้าจ้าเดี๋ยวก็ได้พ้อกันอีก
จ้า จ้าจ้า
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี่ลาอาจารย์มือนึง
<laughs>
ครับ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ถามหาอาจารย์
ติดงาน ครับเมื่อวานนี่ลาครับวันนี้ว่างแล้วก็เลยรีบเข้ามา
จ้า
อ๋อจะมาวันนี้หรือมาแต่เช้าแล้ว
มาพักใหญ่หนึ่งแล้วครับ
โอ้ครับๆ
โอ้จ้า
เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแรงฝันดี
เป็น
อัน
บ่ฝันไหมครับเป็นนิ่งได้ไหม
โอ้นิ่งเลย
สิบ่อยู่แล้วบอกเนอะ
<laughs>
โอ้ก็นิ่งก็อยู่ซั่นแล้วเนาะ แสดงว่าอยู่แล้วก็นิ่ง
ครับ สิอยู่แล้วล่ะ คือสิ เฮาก็ยึดมั่นถือมั่นมั่นใจใน
มั่นใจเนาะค่ะเนาะ
เลขของปู่นี่ละ
มั่นใจในปู่เฮาแหล้วเนาะ
มั่นใจในปู่เฮา
รอลุ้นอีกบ่กี่ชั่วโมงหรอก
จ้า
ครับครับ เพราะว่าไอ้
รอลุ้นนำกัน
นับถอยหลังค่ะ
ครับนับถอยหลังละ
หลายคนเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า
จ้า
มั่นใจแล้วล่ะว่า คักแล้วว่าซั่นเขาเจ้าว่า
เฮาก็พยายามภาวนาซอยกันเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
พยายามภาวนาซอยกันให้เลข
ครับต่างคน
จ้าจ้า
ปู่
เราตั้งจิต
จ้า
ออกให้ได้สร้างนั่นไหม
อธิษฐานช่วยกันเนาะ
ครับ
ขอจิตอธิษฐานใส่จิตอธิษฐานซอยกันให้
ตั้งจิตอธิษฐานซอยกัน เป็นพลังจิตส่งพลังจิตซอยกันซอยปู่
จ้า ค่ะซอยปู่เฮา
จังได๋ก็ให้ได้รับโชคนำกันเพื่อ วัตถุประสงค์เฮาก็คือต้องการสร้างเนาะ ครับผม
จ้าจ้าจ้า
อยากสร้างร่วมกัน อันนี้ก็ขอ ฝากทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้ทั่วประเทศทั่วโลก ส่งกระแสจิตซอยกันครับ ซอยกันทุกคนเป็นพลังบุญซอยกัน ได้รับโชคทั่วหน้ากันแล้วแต่เฮาก็สิได้มาสร้างซอยพระอาจารย์เพิ่น
ครับผม
วัดวาอารามเพิ่นเจริญรุ่งเรือง ต่อไปข้างหน้า
ครับขอบคุณครับอาจารย์
อ้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสาธุสาธุ
จ้า
ให้โชคสิมานบัดนี้นะเฮา
อันนี้มีแนวเว้าสู่ฟังบัดนี้ ปิดกล้องแล้วเนาะ
บ่เออพักไว้แล้ว
พรได้ถวายของได้ครับ
ของเขาออกมาเดี๋ยวนี้ นั่น งดบ่ให้เราดูดวง เมื่อวานเราดูดวงจนค่ำ เราเมื่อย
ถวายของอยากถวายปัจจัย
ก็มีคนมาหลายก็มีปัญหาก็มาถาม เราเมื่อย เบิ่งเราทรงเมื่อยเนี่ยเป็นหยัง
เราเป็นจังไดเนาะแม่
ร่างกายเนาะบ่ได้พักผ่อน คนหลายบ่อยู่เกะ
เออ
เกะ
ไปให้ได้ตอบได้ไหมเลย
ได้ไปนั่งโลด
เห็นตัวจริง
บ้านเรานั่งแต่เช้า
ซื้อแล้วเพิ่นมาขายให้จ้า
<laughs>
ซื้อแล้วมันมาขายให้
เราเร็ว
มีแต่ตัวเต็ม
หาลางเทื่อเรานั่งอยู่นี่ เป็นบ่แม่นเราเด้ สังเกตเบิ่งยามเราหลับตา ใกล้ชิดเพิ่น เพิ่นสิบอกว่า
มาแม่มามา
สาธุเด้อ
โสดหลายๆเด้อโยมพ่อโยมแม่ก็ได้ ไปวิเวกมา
ข่อยมาสามเที่ยนี่ก็สิเห็น
โอ้
เห็นหน้าจะเทียบ่ว่าไปซื้อไปเห็นหน้าจะเทีย
ได้ยินเสียงบ่แม่
เสียงก็บ่ได้ยินปานใดเด้ โอ้ยย่ำบ่ก่อนกอดกราบพระกราบยังให้ได้พ่อมีบุญบารมีพ่อ
ช่องโยมกล้านี่บ่
จ้า กราบพระด้วยกันเอาบุญหลายเด้อ มาก็บ่เห็นหลายเด้อเขามาขอเพิ่นเนาะ แต่ว่าหมุนป้าหมุนเมียงมาแต่แม่น
ดีเป็นบุญลูกน้ำหลาแม่
พระอาจารย์ดึงมาน้ำอะไรก็ให้ลงทางเด้อสิว่า ให้มาถึงทางเด้อสิว่า
แม่นี่ก็เว้าดีเนาะ ปากหวานเนาะอีแม่ก็
โอ้คนจริงเนาะ อาจารย์ อยากมาเห็น
ได้ไปแล้วบ่แม่
ได้แล้ว
ไปปลูกตามที่ครูบาเพิ่นบอกเด้อแม่
ที่ไปหาสักวันจ้า จ้าฮักยาคนปล่อยให้เฮาซุ่ม
เนาะแม่ก็นั่งอยู่ไกลเลยเนาะ
ผู้ดวงดีก็ได้เห็นเพิ่นเด็กที่ดีเนาะ
เข้าไปหาเพิ่นไป นี่บ่ เพิ่นว่าก็นั่งอยู่ไกลแท้
ไปแล้วก็หลาย
ได้เก้า
สร้างมาแปลงน้ำ ได้หน่อยได้เอาหน่อยได้หลายก็หลายเนาะตามสภาพ
โยมมาตะน้ำข้าง อยากบ่พอ
หน่อยก็ซอยหน่อย หน่อยบ่ซอยก็ได้
ไปตามแห้งเฮาได้หลายเฮาก็ ทุกคนก็อยากสร้างอยากแปลงน้ำเพิ่นหมดนั่นล่ะ คันเฮาถือเฮาก็ มาสร้างซอยเพิ่น ตามกำลังศรัทธาเฮาเนาะ
ผู้ขาจ้าสิว่าจังใด อันนี้จะคนสิหาอยู่
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคือบรรยากาศอยู่วัดหลวงพี่นิรนามเด้อค่ะ ก็
กับน้ำเด้อตัวเลขมันว่าให้ตรงๆเราสิไปเอาตรงๆเลย
ฟังพระอาจารย์เพิ่นเว้าได้ยินบ่คะบ่ได้เข้าไปอยู่ใกล้เพิ่นเด้อค่ะเพิ่น เพิ่งลงมาเมื่อกี้นี่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เมื่อยเพิ่นบ่ได้พักผ่อน ค่ะ เพิ่นยังยืนยันคำเก่าเด้อค่ะเพิ่นว่าคันซื้อได้ก็คือซื้อเลย
เป็นความมักส่วนตัว
เพิ่นยังเว้าคำเก่าอยู่ค่ะ
มันเป็นเลขเป่า เลขเป่ากับเลข หาบเนาะ ลูกเลยคิดว่าคิดมากคือว่าเป็น449หรือ494ประมาณนี้เนาะ
449 94พระอาจารย์เพิ่นว่า
เก่ากับบ่
75
ตัวเก้าคือ649
649 649 9449 994หลวงพี่เพิ่นก็ย้ำเน้น
ขีดเส้นใต้ไว้นะแม่7557นะแล้วก็4994
7557 4994หลวงพี่เพิ่นเน้นตัวนี้ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ คัน มักก็เอาไปลงทุนเด้อค่ะคันซื้อได้เนาะ หลวงพี่เพิ่นว่าคันซื้อได้ก็คือซื้อเลย
ดีใจหลายดีใจหลายจ้าจังว่าเพิ่นหาก่อนสิออก
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะก็ขอบคุณที่เขามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจ เพื่อ สิได้เป็นกำลังใจทางช่อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ